สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้มีรถสวยๆสภาพสมบูรณ์ รถครอบครัว รถ7ที่นั่ง มาชี้เป้าให้เพื่อนๆได้ชมกันเป็นทางเลือกนะครับสำหรับตัวนี้เป็น MU-X เครื่อง 3,000 เครื่องยนต์ดีเซลใส่งานแบบบ่ช้ำครับไม่หน่อยๆมาให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งครับรถคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับภายนอกสวยใสบ่มีรอยขีดข่วน สภาพภายในเป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่าย เกียร์ออโต้มีจอกลางให้พร้อมใส่งานแบบกันง่ายๆครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน กล้องถอยมีพร้อม นี่รายละเอียดสนใจสอบถามตามเบอร์โทรได้เลย ราคาขายกันอยู่ที่ 619,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์เอามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ